Big five sporting goods.
ไปไป ไปไปไป
Big five on five.
ขายจักรยานด้วย
Basketball jerseys.
อืมจักรยานก็ขายฮะ
Basketball jerseys.
นี่ขายอะไรมั่งอะเครื่องกีฬาทุกอย่างนะ <laughs> ตุ๊กตา น่ารัก
นั่น
ฮะ
นั่นดี
ไหน
Football.
ไม่ขาย
ไม่ถ่ายนะไม่ถ่าย
ไม่เอา
ทำไม
ถุงมือเหรอโอ้ยเราซื้อแค่สิบเหรียญเองถูกกว่า
เราไม่เอาอันหนึ่งปะ
โกลฟ์เนี่ยเหรอ
เนี่ย
นี่มัน for
Skiing gloves
จะไปหาซื้อไอ้นี่
เนี่ยที่มันที่มันว่าให้เหรอ
ที่ไปเล่นหิมะ ไปเล่นหิมะกันพรุ่งนี้
ที่มันว่าบาร์นี่ไง
พรุ่งนี้ไปเล่นหิมะกัน อันนั้นน่ะเหรอ
Yeah.
I think that's for water.
นั่งลงไปแล้วก็ไถไปอย่างเงี้ยเหรอ
อืม Snow ด้วย
เครื่องไปเล่นหิมะเขา หมวก
มีหมวกยัง
อ้อยมีแล้ว อ้อยมีครบหมดแล้วของอ้อยอะ
เควิน
เคเว่น เคเว่นใส่หมวกแม่ก็ได้แม่มีหลายใบ
หมวกอะไร
หมวกเล่น snow อะ
เนี่ย
นี่กางเกง
ไม่อยากเอาอันนั้นของไม่อ้อยมัน
นี่กางเกง snow
big
ฮะ
very big.
Big นะ
You try it on นะ before นะ
ขายอะไรกันบ้าง
แต่นั้นมันอะไร
เครื่องตกปลา
ก็เยอะอะไรอ่ะ
ชอบตุ๊กตาแมวอ่ะ น่ารักอ่ะ
นี่อ่ะ
ฮะ
penguin อันนี้เมียวยังไงไม่อ้อย
เจี๊ยบดู
นี่ unicorn งง
หาอะไรที่รัก ถุงมือ สกีเนี่ย อ้อยก็ซื้อนี่แหละ สกีกอล์ฟนี่แหละให้ใช่ไหม มันไม่มีก็มีแค่นี้แหละ มีสกีกอล์ฟ
Snow gloves มัน for skiing อ่ะมัน snow gloves and ski glove มัน the same ปะไม่ใช่ I think มัน the same. อะไรอ่ะ
ไม่รู้ แพงนะของของร้านนี้แพงนะเนี่ย
Snowshoes. <gasps> เล่นไอ้นี่
เอ๊ะ
in P E.
ของร้านนี้
แพงกว่าร้านอื่นเหรอ
ก็ถุงมือสิบกว่าเหรียญอ้อยซื้อนั่นมันแค่เก้าเหรียญเองอะ เออ ถุงมือเหมือนกันอะสกีกอล์ฟเหมือนกันอะ
Yeah, but bigger.
ลุงก็ขายพวกเครื่องกีฬา
Nerf gun.
เยอะแยะ เลย
I found a gun. Um, I found a gun.
นี่ไงถุงมือฮะ กัน
Right? It's like the same. Like, kids nowadays ain't even gonna know. Like,
ไม่รู้จะเดินทางไหน ไม่มีที่จะเดิน มีเป้
ดูนี่ดิ
ฮะ
Table tennis.
มันไม่ดูมีอะไรน่า สนใจ
I know I play table tennis.
แพงนะของร้านเนี้ย ที่อื่นถูกกว่า ที่อื่นถูกกว่านี้ เพราะมันขายเครื่องกีฬาโดยเฉพาะ มันก็เลยแพงมั้ง
Copper
ฮะ
บอก copper
แม่มีครบหมดแล้ว ของแม่บูทแม่ก็มีแล้ว
มียังอ่ะ แฮกคุณหนูอ่ะ
hat
ยัง
มี hat
อู้เราไปดูตรงนี้นะ บ้าน
ไหน fishing
วิธี
ตกไม่เป็น ที่นี่เขาต้องมีใบอนุญาตนะ ถ้าจะตกปลา
บ้าน
ใช้ได้ยัง กี่บาทอันนั้นน่ะ สามีซื้อของไม่เคยดูราคา กูชอบกูก็หยิบเลย ไม่ดูว่าราคาเท่าไหร่
Archery Football
เนาะผู้ชายก็งี้แหละ
อู้อันนี้อะไร
เรานี่ดูแล้วดูอีกเปรียบเทียบราคา คุณสามีพอหยิบถูกใจซื้อ ราคาดูทีหลังป๊าด
อู้ binocular
<laughs> หมวก
บ้าน นี่อะไร
นู่น เสื้อ
Found binoculars.
เสื้อกันหนาว นู่นยักปืน
Kadama. Um, Kadama.
นะ ไปละ อ่ะเควิน
อู้อยากดูปืน โอเค bye.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย